นะคะไปเริ่มต้นกันที่กองทัพภาคที่สองประกอบพิธีสวนสนามนักศึกษาวิชาทหารเนื่องในวันชาติไทยเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ ที่สนามกีฬากลางค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของวันชาติไทยซึ่งตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีโดยศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองร่วมกับมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด จัดกิจกรรมวันชาติไทยร่วมใจพลังมวลชนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นซึ่งมีพลโททวัชสุขปลั่งแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานในพิธีสวนสนามกองผสมของนักศึกษาวิชาทหารศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ประกอบด้วยกองพันสวนสนามแปดกองพันกองร้อยวิ่งสวนสนามแปดกองร้อยและกลุ่มพลังมวลชนสิบองค์กรพร้อมกันนี้นักศึกษาวิชาทหารได้กระทำการสัตย์ปฏิญาณตนด้วยค่ะ
ส่วนที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร